ลงไปให้ได้เร็ว ไปนั่งอยู่ข้างล่างให้หมด
ให้เวลาอีก3 นาทีแล้ว
เอา 3 นาทีลงให้หมดเร็ว
ลงไปให้หมด เร็ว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  นับหนึ่ง
ไปนั่งนู่นเลยไม่ต้องมาไปนั่งนู่น
นับสอง
นับ 2แล้ว
นับสาม
เราช่วยจุดไฟเผาหน่อย
นับห้าไอ้ที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวไม่ต้องลงแล้วนับหก ตรงนี้ไม่ต้องลง เดี๋ยวจะให้ว่ายลงไป นับเจ็ดยังไม่ลงไม่อีกไม่หมดอีกนับแปด ยัง ให้ได้ยินด้วยจัดแถว เป็นไงทั้งหมดนั่ง สบายดีไหมทั้งหมดนั่ง
ยังไม่ดังยังไม่ดัง โอ้โหยังนั่งไม่ได้ยังนั่งไม่ได้
เร็วเร็วเร็วจัดแถว มือให้มันได้เร็วจัดแถว มันเทแต่เสียงนะ
ข้างหลังนะมาต่อข้างหลังมาต่อนี้
แต่บาคนหน้านะเร็ว
ไอห้องสามผู้หญิงมันเยอะ
หมู่ใครหมู่มันกองใครกองมันห้องใครห้องมันนะจัดออกมาเวลาเขาฝึกอยู่ ไม่อยากนั่งพระลุก เอาทั้งหมดทั้งหมด มอบลงไป เร็ว
เสียงมีเสียง เข้ายังหาที่ลงไม่ได้
คันชิบหาย
ไอ้พวกนั้นทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่มอบลงไป มอบลงไป
เอาขอรถน้ำมารถน้ำรถน้ำรถน้ำมาหน่อย
ไม่มีเสียง ไม่ใช้เสียง เอาไอ้พวกนั้นยังอีกยังหาที่ลงไม่ได้อีก เอายกมือซ้ายขึ้นมา เอาขึ้นไปทางซ้ายขึ้นไปทางเหนือนู่นไปทำเร็ว ขึ้นไป
ไป
ขึ้นไป ขึ้นไป
ตามมาเลยตามมาเลย
ขึ้นไปเร็ว เลิกทำข่าวลูกตาทั้งหมดลุก เอาเร็ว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  นับแถว ฟังด้วยเวลาเขาสั่งอะไรนะฟังด้วยให้รู้จักคำเชื่อฟังคำสั่งนะทั้งหมดนิ่ง เอาเดี๋ยวไปฟังเขาเรียกแถวทั้งบนนู้นช้าๆเดี๋ยวลงมาอีกเอาครูนะเชิญครับ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปด้านโน้นก็ได้นั่นน่ะ